การแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์ชายแดนใต้นะครับ ก็เพื่อใช้กีฬา
เรียนท่านนายอำเภอรือเสาะผู้แทนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรรือเสาะผู้แทนผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 46 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยาบะ หัวหน้าส่วนราชการ นักกีฬา และกองเชียร์จากบ้านสแนะบ้านยาแลบอกทุกท่าน ดิฉันนางสาวณัชยาศรีดำพัฒนาการอำเภอ ขอรายงานรายละเอียดในการจัดแข่งขันกีฬาเสริมสร้างความสัมพันธ์ชายแดนในวันนี้ดังนี้ ประชาชน ผู้นำและเจ้าหน้าที่ 2 เพื่อให้สถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวจำนวน 200 คน ประเภทกีฬาที่จัดให้มีการแข่งขันจำนวน 6 คน และอายุ 31 ปีขึ้นไปจำนวน 5 คน คนหญิง 8 คน 8 คนชาย 8 คน ชาย 4 คน หญิง 4 ประเภทฟุตบอลและวอลเลย์บอล การจัดแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์ในการใช้สนามและเครื่องเสียงเต็นท์เก้าอี้จากโรงเรียนบ้านยาบะ คณะกรรมการตัดสินจากเจ้าหน้าที่พละศึกษาอำเภอรือเสาะหน่วยรักษาพยาบาลจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอรือเสาะ
ที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมยายาปานาคอ ในอำเภอรือเสาะ ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมกิจกรรมและก็เป็นประธาน ในการแข่งขันกีฬาสร้างความสัมพันธ์ ชายแดนใต้ในวันนี้ ครับจาก คำกล่าวรายงานของพัฒนาการอำเภอรือเสาะจะได้เห็นว่าการจัดการแข่งขัน กีฬาสากลนั้นก็ เข้าใจความเข้าใจอันดีระหว่าง กันระหว่างผู้นำในหมู่บ้านไปและก็ประชาชน คัดเลือกเข้ามา2กลุ่มเท่านั้นเองนะครับ เรามี72หมู่บ้าน เหตุผลอะไร ที่เฉพาะ2หมู่บ้านมาแต่ที่ทางพัฒนาการก็ได้รายงานไว้แล้ว ทางนี้ก็น่าจะ ตั้งแต่ระดับหมู่บ้านระดับประเทศ ตอนนี้ประเทศก็กำลัง
นะครับลากไปวนกลวยนะครับ และกรรมการนะครับ